เสียงธรรมชาติของป่าฝน เสียงหยดน้ำจากใบไม้เสียงแมลงที่ขับขานท่ามกลางความชื้นหนาแน่น และในยามค่ำคืนท่ามกลางเงามืดที่เงียบสงัดแสงระยิบระยับเล็กๆก็กระพริบขึ้นมาราวกับดวงดาวที่ร่วงลงมาอยู่ในผืนป่า นี่ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่แสงจากโคมไฟและไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่คือปรากฏการณ์จริงในธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตเรืองแสงในป่าฝน โลกที่เปล่งแสงด้วยตัวเองโดยไม่มีแสงอาทิตย์หรือไฟฟ้าใดๆในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเดินลึกเข้าไปในโลกมืดของป่าฝนเพื่อสำรวจสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สามารถผลิตแสงเองได้และทำความเข้าใจว่าพวกมันเรืองแสงไปเพื่ออะไรและธรรมชาติสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้อย่างไร บทที่ 1 เรืองแสงคืออะไร ในโลกของเรานั้นแสงมักจะมาจากดวงอาทิตย์จากหลอดไฟหรือเปลวไฟที่ลุกไหม้แต่มันมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเลยนอกจากตัวมันเองการเรืองแสงจากสิ่งมีชีวิตหรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าไบโอลูมิเนเซนคือหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าตื่นตะลึงที่สุด คำว่า ไบโอ หมายถึงสิ่งมีชีวิตส่วน ลูมิเนเซนต์ ก็คือการปล่อยแสงแบบไม่ก่อความร้อนต่างจากแสงไฟหรือแสงจากดวงอาทิตย์ที่แผ่ความร้อนออกมาด้วย แสงของสิ่งมีชีวิตเรืองแสงนั้นเย็นสนิทละเอียดอ่อนและลึกลับในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมีสารเคมีชื่อว่าลูซิเฟอริน เมื่อสารนี้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนภายใต้การควบคุมของเอนไซม์ที่เรียกว่าลูซิเฟอเรส ก็จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสง แต่แสงที่เกิดขึ้นไม่ใช่แสงธรรมดา มันมีความบริสุทธิ์ทางพลังงานสูงมาก เพราะแทบไม่มีการสูญเสียในรูปแบบของความร้อนเลยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแสงที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดในธรรมชาติสิ่งมีชีวิตที่เรืองแสงเหล่านี้มีอยู่มากมายทั้งในทะเลลำธารป่าชื้นและโดยเฉพาะในป่าฝนซึ่งมืดและชื้นเกือบตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์พบว่าการเรืองแสงไม่ได้มีต้นกำเนิดเดียวกันในสายวิวัฒนาการ แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ราวกับว่าธรรมชาติกำลังบอกเราว่า แสงคือสิ่งสำคัญแม้จะอยู่ในที่มืดที่สุดบางชนิด สามารถควบคุมการเปิดปิดของแสงได้ตามต้องการบางชนิดปล่อยแสงแบบกระพริบเพื่อสื่อสารและบางชนิดเรืองแสงตลอดเวลาราวกับเป็นการแสดงตัวตนท่ามกลางโลกที่ไม่เคยหลับ การเรืองแสงยังสามารถเป็นภาษาแบบหนึ่งของธรรมชาติเช่นใช้เพื่อเตือนศัตรูล่อเหยื่อหรือแม้กระทั่งดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ลองจินตนาการว่าในโลกของพวกมันแสงไม่ใช่เพียงสิ่งที่ให้เห็นทางแต่คือสิ่งที่มีความหมายเป็นคำพูดที่ไม่มีเสียงเป็นการสนทนาในความมืดและเป็นการมีอยู่โดยไม่ต้องอธิบาย ความลับของแสงจากสิ่งมีชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่ามันสวยแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไม ซึ่งจะเป็นคำถามที่เราจะค้นหาคำตอบไปตลอดทั้งเรื่อง บทที่ 2 ป่าฝนบ้านของความมหัศจรรย์ ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า ป่าฝน ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวอาจเป็นภาพของต้นไม้สูงใหญ่ใบไม้ทึบเขียวขจี หรือเสียงหยดน้ำที่หยดรินลงมาจากยอดไม้สู่พื้นดิน แต่ป่าฝนมีอะไรมากกว่านั้นมากมันคือโลกอีกใบที่ถูกสร้างขึ้นจากความชื้นมืดสลัวและเต็มไปด้วยชีวิตที่มนุษย์แทบไม่เคยเห็น ที่นี่ไม่มีสี่ฤดูแบบเมืองหนาวไม่มีหิมะหรือแสงแดดจ้าแบบทะเลทรายแต่กลับมีฝนที่ตกแทบทั้งปีอุณหภูมิอุ่นเสมอและพืชพันธุ์เติบโตทับซ้อนกันเป็นชั้นๆตั้งแต่พื้นดินไปจนถึงยอดไม้สูงหลายสิบเมตรชั้นเรือนยอดหรือแคนอพีคือหลังคาธรรมชาติของป่าฝนมันปิดกั้นแสงจากดวงอาทิตย์จนแทบไม่ส่องลงถึงพื้นสิ่งที่อยู่เบื้องล่างจึงต้องปรับตัวให้อยู่รอดโดยไม่พึ่งแสงอย่างที่พืชทั่วไปต้องการ ในความมืดสลัวนั้นเองสิ่งมีชีวิตบางชนิดเริ่มสร้างแสงของตัวเองขึ้นมา กลางวันในป่าฝนอาจเหมือนโลกสีเขียวอ่อนโยนแต่กลางคืนที่นั่นคืออีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิงความมืดกลืนกินทุกทิศทางความเงียบทำให้เสียงทุกอย่างดังชัดกว่าปกติและในเงานั้นคุณอาจเห็นจุดแสงเล็กๆกระพริบจากกิ่งไม้ใต้ท่อนไม้ผุหรือแม้แต่จากใบไม้ที่ตกอยู่กับพื้นแสงนั้นไม่ใช่แสงจากฟ้าไม่ใช่ประกายจากน้ำฝน แต่มาจากชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ชีวิตที่ไม่ต้องการดวงอาทิตย์เพื่อจะส่องสว่าง ป่าฝนในบราซิลอเมซอนแอฟริกากลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงนิวกินีล้วนเป็นแหล่งที่พบสิ่งมีชีวิตเรืองแสงได้มากกว่าที่ใดในโลกเพราะมันมีปัจจัยพื้นฐานครบถ้วนสำหรับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทั้งความชื้นความมืดความหลากหลายของสายพันธุ์และความลึกซึ้งของระบบนิเวศและที่สำคัญป่าฝนเต็มไปด้วยความลับ ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยตั้งชื่อยังไม่เคยบันทึกภาพและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่จริงเพราะมันอาจจะเรืองแสงเพียงไม่กี่นาทีกลางดึกแล้วก็หายไปกับหมอกป่าอย่างไร้ร่องรอยในที่แห่งนี้การเรืองแสงคือการอยู่รอดคือการสื่อสารและบางครั้งก็คือการพรางตัวจากผู้ล่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ส่องแสงเพื่อให้เรามองเห็นแต่มันส่องแสงเพื่อให้ใครบางคนในโลกของมัน มองเห็นมันต่างหากและนี่เองที่ทำให้ป่าฝนกลายเป็นบ้านของความมหัศจรรย์ที่ไม่เพียงเต็มไปด้วยชีวิตแต่ยังเต็มไปด้วยแสงที่ไม่มีที่ใดเหมือน บทที่ 3 แมลงที่เปล่งแสง หากพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เรืองแสงในป่าฝนหลายคนคงนึกถึงหิ่งห้อยเป็นอันดับแรกและก็ไม่ผิด พระเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้คือหนึ่งในตัวแทนที่น่าทึ่งที่สุดของโลกที่เปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง หิ่งห้อยหรือในชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแลมพิริแดเป็นกลุ่มแมลงที่สามารถเรืองแสงได้ทั้งในวัยเด็กและวัยโตเต็มที่พวกมันพบได้ทั่วโลก แต่ในป่าฝนที่ชื้นและมืดตลอดทั้งคืนหิ่งห้อยกลับยิ่งเปล่งประกายจนราวกับเป็นดวงดาวที่ร่วงหล่นลงมา แต่รู้หรือไม่ว่าหิ่งห้อยแต่ละสายพันธุ์มีวิธีการเรืองแสงต่างกันบางชนิดเรืองแสงเป็นจังหวะบางชนิดส่องแสงคงที่และบางสายพันธุ์ก็จะมีรหัสแสงเฉพาะตัวเป็นเหมือนภาษาลับระหว่างเพศผู้และเพศเมียในการสื่อสารและเลือกคู่ผสมพันธุ์ เมื่อหิ่งห้อยเพศผู้บินอยู่กลางอากาศมันจะปล่อยแสงเป็นจังหวะเฉพาะตัวหากเพศเมียที่อยู่ตามพุ่มไม้ด้านล่างสนใจมันจะตอบกลับด้วยแสงในจังหวะเดียวกันเป็นการส่งสัญญาณว่าฉันเห็นคุณและหากจังหวะนั้นตรงกันพวกมันจะโผล่เข้าหากันกลางความมืดไม่ใช่แค่เพื่อความโรแมนติกเท่านั้นแสงของหิ่งห้อยยังมีไว้เพื่อขู่ผู้ล่าอีกด้วย ในธรรมชาติสีเรืองแสงมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของพิษหรือไม่อร่อยและหิ่งห้อยก็ใช้สิ่งนี้เป็นเกราะกำบังแม้ว่าขนาดจะเล็กแต่ศัตรูจำได้ดีว่าแสงแบบนี้อาจตามมาด้วยรสขมหรือพิษที่ร้ายแรง ยิ่งไปกว่านั้นตัวอ่อนของหิ่งห้อยซึ่งใช้ชีวิตอยู่ใต้ใบไม้หรือในดินเปียกชื้นก็สามารถเรืองแสงได้เช่นกันและนั่นยิ่งน่าทึ่งเพราะมันแสดงให้เห็นว่าการเรืองแสงไม่ใช่เพียงกลยุทธ์ของการผสมพันธุ์แต่คือระบบป้องกันตัวที่ฝังลึกตั้งแต่เกิด มีหิ่งห้อยบางชนิดที่ดัดแปลงแสงของตนให้กลายเป็นกับดักเช่นหิ่งห้อยเพศเมียบางสายพันธุ์ในอเมริกาใต้ที่เลียนแบบจังหวะกระพริบของสายพันธุ์อื่นเพื่อหลอกให้เพศผู้จากอีกสายพันธุ์บินเข้ามาหา และกลายเป็นเหยื่อเสียเองการใช้แสงแบบนี้ไม่ใช่แค่การสื่อสารแต่คือการลวงและบางครั้งก็คือการฆ่า ในป่าฝนบทบาทของแมลงที่เปล่งแสงมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดมันไม่ได้เป็นเพียงฉากสวยงามในค่ำคืนแต่คือกลไกของธรรมชาติที่ซับซ้อนเฉียบคมและเต็มไปด้วยความหมายหิ่งห้อยจึงไม่ใช่แค่แมลงที่น่ารักแต่มันคือนักล่าที่ใช้แสงเป็นอาวุธนักสื่อสารที่ใช้แสงเป็นถ้อยคำและนักเต้นรำแห่งความมืดที่ยังไม่มีใครเข้าใจหมดเสียทีเดียว และเมื่อคุณเงยหน้ามองขึ้นไปในคืนที่ไร้จันทร์บางทีแสงเล็กๆที่กระพริบอยู่ตรงหน้าอาจไม่ใช่ดาวตกจากฟ้าแต่มันคือหิ่งห้อยที่กำลังพูดบางอย่างด้วยภาษาของแสง บทที่ 4 เห็ดเรืองแสงแสงใต้เงาไม้ที่ไม่มีใครสังเกต ในป่าฝนยามค่ำคืนแสงเล็กๆที่ระยิบระยับไม่ได้มาจากแมลงเสมอไปหากคุณก้มลงไปมองใต้ท่อนไม้ผุหรือเพ่งดูตามลำต้นไม้ที่กำลังผุพังคุณอาจพบกับสิ่งมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งแสงสีเขียวอ่อนที่คล้ายจันทร์ซ่อนอยู่ในเงาไม้นั่นคือเห็ดเรืองแสง เห็ดชนิดพิเศษเหล่านี้คือกลุ่มเห็ดที่มีความสามารถในการผลิตแสงด้วยตัวเองเรียกกันว่า Bioluminescent fungi หรือที่เราอ่านว่า Bioluminescent fungi ซึ่งคำว่า fungi หมายถึงพวกเชื้อรารวมถึงเห็ดทั้งหมดนักชีววิทยาค้นพบว่าเห็ดเรืองแสงมีมากกว่า 80 สายพันธุ์กระจายอยู่ทั่วโลกแต่จุดที่พบได้มากที่สุดคือในป่าฝนที่ชื้นตลอดปีเช่นบราซิลเวียดนามอินโดนีเซียไปจนถึงญี่ปุ่นตอนใต้ แสงของเห็ดนั้นไม่ได้กระพริบไม่ได้รุนแรงหรือเปล่งประกายเหมือนหิ่งห้อยมันไม่ส่งเสียงไม่เคลื่อนไหวแต่กลับสงบนิ่งเย็นชาและมีเสน่ห์ที่ไม่อาจละสายตา คำถามคือทำไมเห็ดถึงต้องเรืองแสงนักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่ามันเป็นผลพลอยได้จากปฏิกิริยาเคมีที่ไม่มีประโยชน์อะไรแต่จากงานวิจัยล่าสุดพบว่าเห็ดอาจใช้แสงเพื่อดึงดูดแมลงให้เข้ามาใกล้เพราะเห็ดแพร่พันธุ์โดยการปล่อยสปอร์หากแสงสามารถล่อให้แมลงมาเหยียบเดินหรือบินผ่านสปอร์ของมันก็อาจติดไปกับแมลงเหล่านั้นและกระจายสู่จุดใหม่ในป่าได้ ในบางชนิดเห็ดสามารถเรืองแสงได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ในหลายกรณีแสงจะปรากฏเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเหมือนกับว่ามันรู้ว่าเมื่อใดควรสว่างเพื่อให้ได้ผลสูงสุดเห็ดบางชนิดเช่น Microrezius lituines ซึ่งพบในบราซิลสามารถเปล่งแสงได้แรงพอที่จะมองเห็นจากระยะหลายเมตรในความมืดสนิทและสามารถอยู่ได้นานหลายวันโดยไม่หยุดเรืองแสง ไม่ใช่แค่ดอกเห็ดเท่านั้นที่เรืองแสงบางชนิดเปล่งแสงจากก้านบางชนิดเรืองแสงเฉพาะเส้นใยใต้ดินที่ขยายอยู่ใต้แผ่นดินและบางสายพันธุ์ทั้งรากก้านและหมวกเห็ดล้วนส่องแสงเหมือนโคมไฟใต้เงาไม้ลองจินตนาการถึงพื้นป่าที่เต็มไปด้วยแสงสีเขียวอ่อนนับร้อยจุดล้อมรอบไปด้วยความมืดสนิทไม่มีเสียงพูดไม่มีแสงไฟไม่มีผู้คนมีเพียงความเงียบและเห็ดที่กำลังสื่อสารกับธรรมชาติในแบบของมันเอง สำหรับเราแสงอาจเป็นเครื่องมือส่องทางแต่สำหรับเห็ดแสงอาจเป็นเสียงเรียกที่ไม่มีถ้อยคำ เมื่อคุณเดินผ่านป่าฝนในยามค่ำคืนอย่ามองแค่สิ่งที่บินอยู่บนฟ้าหรือแมลงที่เคลื่อนไหวต่อหน้าตาลองก้มมองพื้นดินเฝ้ามองเงาไม้และถามตัวเองว่าใต้เท้าของเรามีสิ่งใดกำลังสว่างอยู่โดยไม่ต้องการให้ใครเห็น บทที่ 5 หนอนเรืองแสงกับดักแสงในความมืด ในโลกของความมืดบางครั้งสิ่งที่ดูบอบบางที่สุดกลับเป็นนักล่าที่อันตรายที่สุดเมื่อเอ่ยถึงคำว่าหนอน หลายคนอาจนึกถึงสิ่งมีชีวิตตัวนิ่มๆที่อาศัยอยู่ใต้ดินหรือคืบคลานอยู่บนใบไม้แต่ในบางแห่งของโลกโดยเฉพาะในป่าฝนหรือในถ้ำที่ชื้นและเงียบงันมีหนอนบางชนิดที่ไม่ได้ใช้พละกำลังในการล่าแต่มันใช้แสง พวกมันถูกเรียกว่ากลอวอมซึ่งไม่ใช่หนอนจริงๆในทางวิทยาศาสตร์แต่คือระยะตัวอ่อนของแมลงจำพวกยุงราในวงฟังโกริดีที่สามารถเรืองแสงได้จากภายในร่างกายของมัน กลอวอมพบมากในป่าฝนเขตร้อนและในถ้ำลึกของประเทศนิวซีแลนด์ออสเตรเลียไปจนถึงบางพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเช่นเดียวกับหิ่งห้อยและเห็ดกลอวอมเรืองแสงด้วยกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ลูซิเฟอเรสและสารประกอบลูซิเฟอริน แต่ความมหัศจรรย์ของมันไม่ได้อยู่แค่ที่เรืองแสงได้แต่อยู่ที่วิธีใช้แสงหนอนเรืองแสงเหล่านี้จะเกาะอยู่บนเพดานของถ้ำใต้ใบไม้หรือผิวของท่อนไม้ที่ชื้นแล้วสร้างเส้นใยเหนียวๆขึ้นมาคล้ายกับใยแมงมุมแต่ละเส้นจะหย่อนลงมาเหมือนเส้นเบ็ดตกปลา จากนั้นพวกมันจะส่องแสงสีเขียวหรือฟ้านวลออกมาจากท้อง ทำให้แสงสะท้อนกับหยดน้ำที่เกาะอยู่บนใยดูคล้ายกับหยดน้ำค้างที่เปล่งแสงได้เองเมื่อแมลงตัวเล็กๆเช่นยุงหรือแมลงเม่าเห็นแสงนั้นท่ามกลางความมืดพวกมันเข้าใจผิดว่าเป็นช่องเปิดของท้องฟ้าหรือทางออกและบินเข้าไปหาอย่างไม่ลังเล ทันทีที่แมลงสัมผัสใยเหนียวมันจะติดกับดักกลอวอมจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆดึงเหยื่อเข้าหาตัวแล้วค่อยๆดูดของเหลวภายในออกอย่างเงียบงันชีวิตของมันแทบไม่ขยับไม่วิ่งไม่บินไม่มีเสียงแต่กลับไร้กาจกว่าที่ตาเห็น ยิ่งในถ้ำลึกที่มีกลอวอมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากท้องถ้ำจะสว่างเรืองขึ้นราวกับดวงดาวนับพันที่ประดับอยู่บนฟ้าแต่ความจริงแล้วนั่นคือเขตแดนของนักล่าที่ไร้เสียงเหล่านี้กลอวอมใช้ชีวิตในรูปแบบหนอนได้เพียงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีแล้วก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยบินขึ้นสู่ฟ้าเพียงเพื่อผสมพันธุ์และสิ้นชีวิตภายในไม่กี่วัน ช่วงเวลาที่มันเรืองแสงจึงไม่ใช่แค่เพื่อเอาตัวรอดแต่คือการมีอยู่เพียงช่วงสั้นๆที่ทรงพลังที่สุดของมันธรรมชาติให้แสงกับหนอนเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อให้มันสวยงามแต่เพื่อให้มันมีทางรอดในโลกที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความอ่อนแอ และเมื่อเรามองเข้าไปในถ้ำมืดนั้นเราไม่ได้เห็นแค่แสง แต่เรากำลังเห็นกลยุทธ์ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เปลี่ยนแสงให้กลายเป็นกับดักเปลี่ยนความนิ่งให้กลายเป็นอาวุธและเปลี่ยนการรอคอยให้กลายเป็นการล่า บทที่ 6 ความลับของสัตว์เรืองแสงภาษาเงียบของธรรมชาติ ทุกครั้งที่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเรืองแสงขึ้นในเงามืดของป่าฝนคำถามหนึ่งก็มักจะผุดขึ้นมาในใจของนักวิทยาศาสตร์และผู้พบเห็นเสมอพวกมันเรืองแสงไปเพื่ออะไร สำหรับมนุษย์แสงคือสิ่งที่ใช้มองเห็นใช้สร้างความอบอุ่นหรือใช้เป็นพลังงานแต่สำหรับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติแสงไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่คือภาษา แสงจากสิ่งมีชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เพียงความสวยงามที่เกิดขึ้นโดยไร้จุดหมายแต่มันคือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการที่ยาวนานนับล้านปีเป็นกลยุทธ์ที่ถูกสร้างขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายสายพันธุ์โดยไม่มีการตกลงกันล่วงหน้า ในธรรมชาติการเรืองแสงมีจุดประสงค์แตกต่างกันออกไปตามชนิดของสิ่งมีชีวิตบางชนิดใช้แสงเพื่อล่อเหยื่อ อย่างที่เราเห็นในกลอวอร์มบางชนิดใช้แสงเพื่อข่มขู่ศัตรูอย่างหิ่งห้อยที่แสดงให้เห็นว่าฉันมีพิษไม่อร่อยอย่ากินฉัน บางชนิดใช้แสงเพื่อพรางตัว ตัวอย่างเช่นปลาบางชนิดในทะเลลึกที่ส่องแสงใต้ท้องตัวเองให้กลืนไปกับแสงจากผิวน้ำด้านบนทำให้ผู้ล่าที่มองขึ้นมาจากด้านล่างไม่สามารถมองเห็นเงาของมันได้ บางสิ่งมีชีวิตใช้แสงเพื่อดึงดูดคู่ผสมพันธุ์เหมือนการเต้นรำในความมืดที่แต่ละชนิดมีจังหวะและรูปแบบเฉพาะตัวคล้ายภาษากายที่มีแค่เผ่าพันธุ์ของมันเท่านั้นที่เข้าใจและบางครั้งแสงของพวกมันก็มีไว้เพื่อเรียกพวกเดียวกันเพื่อรวมฝูงสื่อสารหรือแม้แต่เตือนภัย สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือสัตว์เรืองแสงจำนวนมากไม่ได้พัฒนาแสงจากภายในตัวเองทั้งหมดแต่มีผู้ร่วมสร้างแสงอยู่ในร่างกายของมันเช่นปลาหมึกบางชนิดที่มีถุงเล็กๆบรรจุแบคทีเรียเรืองแสงอยู่ภายในหรือหอยบางชนิดที่อาศัยจุลชีพร่วมร่างเพื่อสร้างแสงให้ตนเองซึ่งในทางชีววิทยาเรียกว่าซิมไบโอซิสหรือภาวะพึ่งพากันทางชีวภาพ ความร่วมมือเช่นนี้คืออีกหนึ่งความลึกลับของธรรมชาติที่แสงไม่เพียงเป็นสิ่งที่สร้างได้จากตัวเดียวแต่เป็นผลรวมของความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นนักวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่เริ่มหันมาให้ความสนใจต่อสิ่งมีชีวิตเรืองแสงมากขึ้น เพราะเอนไซม์และสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับการเรืองแสงเช่นลูซิเฟอเรสและลูซิเฟอรินถูกนำไปประยุกต์ใช้ในเทคโนโลยีทางการแพทย์ เช่นใช้ในการติดตามตำแหน่งของเซลล์มะเร็งหรือใช้ตรวจสอบการทำงานของยีนในห้องทดลองโดยไม่ต้องผ่าตัดหรือทำลายสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่น้อย ในอีกด้านหนึ่งนักอนุรักษ์เชื่อว่าการทำความเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์เรืองแสงอาจเป็นกุญแจสำคัญในการวัดความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศเพราะการที่สัตว์เรืองแสงลดลงอาจบ่งบอกถึงความเสื่อมถอยของความสมดุลในธรรมชาติ ดังนั้นแสงที่เราคิดว่าเล็กน้อยอาจกลายเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ สิ่งมีชีวิตเรืองแสงจึงไม่ใช่แค่ความมหัศจรรย์ที่พบได้ในป่าหรือในหนังวิทยาศาสตร์พวกมันคือผู้ถือความลับของธรรมชาติที่กำลังบอกบางสิ่งแก่เราด้วยแสงโดยไม่ใช้คำพูด แม้เราจะมีเทคโนโลยีล้ำหน้าแค่ไหน แต่เมื่อเราเข้าไปในป่าฝนยามค่ำคืนแสงเล็กๆจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ยังสามารถทำให้เราหยุดนิ่งมองและรู้สึกทึ่งกับธรรมชาติได้เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ได้เห็นดาวครั้งแรกการเรืองแสงในธรรมชาติคือบทกวีที่ไม่มีเสียงเป็นภาษาลับระหว่างสายพันธุ์เป็นความลับที่กำลังค่อยๆเปิดเผยให้เราได้เรียนรู้ ในความมืดของป่าความงามที่ไม่ต้องการแสงไฟกลับสว่างขึ้นในใจของเรา